สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมาชม พามาชมTOYOTA REVO 2.4 J Z Edition นะคะ ตัวแคปคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ นี่ สวยมากๆ เป็นหน้าร็อกโคนะคะ คันนี้ลูกค้า สีขาวแท้เดิมโรงงานมาด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้า ใส่แม็กยางใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะคันนี้ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ นี่เป็นรถตัวปี 2019 นะคะ แคปเกียร์ธรรมดา ลูกค้าท่านใดหารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ สามารถใส่ตู้ได้นะคะ ติดตู้ได้ อันนี้คุยรายละเอียดค่าใช้จ่ายสามารถคุยกันได้เลยนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ นี่ อันนี้สงสัยหลุดเดี๋ยวให้ช่างเอามาติดให้นะคะ นี่กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมทนะคะ ใช้งานไป 78,000 กว่าโลคันนี้นะคะ แอร์อนาล็อก วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบแอร์แบ็กนี่ คอนโซลหน้าสวยสมบูรณ์ครบนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ เป็นตัว 2.4 J Plus Z Edition นะคะ ปี 2019 แคปเปิดได้นะคะ ซอกประตูเดิมๆ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถนัดเข้ามาชมตัวรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะคะ ติดต่อแบมเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 0942851746 นะคะหรือแอดไลน์ที่เบอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์และ contact ไลน์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนฝากลูกค้าฝากผู้ชมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ